วิธีทำพริกทอดงาด้วยพริกสองแบบทานเล่นเพลินๆห้ามพลาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำพริกทอดงาค่ะด้วยพริกสองแบบนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้ปาก็จะใช้ทั้งพริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาสดค่ะเอามาทำพริกงาทอดกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากพริกแห้งก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ใช้กรรไกรนะคะตัดหัวของพริกแห้งออกไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัด ตัดไปถึงปลายนี้เลยค่ะ แล้วก็แคะไอ้ตรงพริกออกนะคะเพื่อลดความเผ็ดค่ะ เอาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะ ควักเม็ดพริกออกให้หมดเลยค่ะ นี่ปัดทำให้ดูอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ตัดตรงหัวนี้ออกค่ะนิดนึง แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆตัดมันออกมา จนถึงปลายเลยค่ะ ควักเม็ดพริกออกมาให้หมดเลย ต่อไปนะคะจะเป็นพริกแดงจินดาแบบสดค่ะ ในส่วนของพริกแดงจินดาแบบสดนะคะปาจะนำ มาบีบค่ะ บีบให้มันนิ่มตัวลงนะคะ แล้วก็ให้ใช้ คัตเตอร์ค่ะ เป็นมีดแบบคมๆหน่อยนะคะ ที่สามารถกรีดตัวเม็ดพริกได้ค่ะ แล้วก็กรีด พริกเลยค่ะ กรีดเสร็จแล้วนะคะให้เอาเม็ดพริกด้านในออกค่ะเหมือนพริกแห้งเลยนะคะ ใช้มือบีบหน่อยค่ะ บีบจนนิ่มแล้วนะคะก็ตัดหัว ใช้มีดค่อยๆกรีดนะคะ ใช้คัตเตอร์ค่ะ มันจะคมหน่อยนะคะ แล้วก็ เวลาทำก็ทำง่ายกว่าค่ะ เอาเม็ดพริกออกมาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ มันก็จะลดความเผ็ดได้ดีเลยค่ะ เวลาทำก็ใส่ถุงมือนะคะ มันจะได้ไม่แสบร้อน ก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำพริกแดงจินดานะคะ แบบสดค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาเอาพริกเอาเม็ดพริกออกเนี่ยให้เอาออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งพริกแห้งกับพริกสดนะคะ อันนี้เดี๋ยวปาก็จะเอาไปทำให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปาก็นำเม็ดพริกออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำหนักพริกแห้งค่ะ ห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาแบบสดค่ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ปริมาณมันก็จะต่างกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้นำน้ำมาต้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ปรับไฟลงค่ะ ใช้ไฟอ่อนลงนะคะ ปาก็จะนำพริกแดงจินดาสดค่ะ ลงไปต้มนะคะ ต้มให้มันนิ่มแล้วก็เปื่อยเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสิบนาที ต้มครบสิบนาทีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนของพริกแห้งค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นำเอาไปต้มในน้ำเดือดค่ะ พริกในตัวของพริกแห้งนะคะ ปาจะต้มแค่ห้านาทีค่ะ นะคะ ครบห้านาทีแล้วค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ผึ่งออกหน่อยค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นพริกแดงจินดาแบบสดนะคะ ให้ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ นิดนึงก็พอค่ะ ประมาณปลายช้อนโต๊ะค่ะ งาคั่วนะคะ แต่ปลาจะคั่วแบบอ่อนๆค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็สวมถุงมือค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าเลยนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ คลุกผสมได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เติมน้ำปูนใสนะคะ หรือว่าเป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ นิดนึงนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมนะคะ มันได้เกาะตัวกันค่ะ แล้วก็จะช่วยให้กรอบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพักในส่วนของพริกแดงจินดาสดเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปไปก็จะผสมไอตัวพริกแห้งเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ สักปลายช้อนโต๊ะ ให้มันมีรสชาติออก นิดนึงค่ะ ตามด้วยงาขาวคั่วอ่อนๆนะคะ สองช้อนโต๊ะ ปริมาณงานะคะ สามารถเพิ่มเติมได้ตามความชอบด้วยค่ะ ชอบแบบเคลือบหนาๆก็ใส่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้มันเข้ากันได้เลยนะคะ ใส่น้ำเหมือนเดิมค่ะนิดนึง
แล้วก็เหมือนกันนะคะ ให้เติมน้ำปูนใสค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำเย็นจัดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้ไอตัวส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันเคลือบกันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้มันกรอบค่ะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาไปทอดกันแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ผสมได้แบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมทอดแล้วค่ะ เปิดไฟขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ นี่ค่ะ เช็คน้ำมันดูนะคะ ถ้าเกิดมันมีฟองอากาศขึ้นมารอบๆตะเกียบไม้แล้วค่ะ อันนี้น้ำมันร้อนใช้ได้แล้วนะคะ หรี่ไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ นำพริกลงไปทอดได้เลยค่ะ
แล้วก็เวลานำพริกเราลงไปทอดนะคะ ให้ใช้ที่คีบค่ะ ค่อยๆคีบมันลงไปนะคะ อย่าเททีเดียวหมดค่ะ เพราะว่ามันจะติดกันเป็นก้อนนะคะ ค่อยๆคีบทีละชิ้นค่ะ เอาลงไปนะคะ ทยอยทยอย แล้วก็ให้ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าไอตัวเม็ดพริกเนี่ยมันกลายเป็นสีส้มค่ะ เมื่อกลายเป็นสีส้มแล้วนะคะ มันก็จะกรอบเหลืองใช้ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้มันก็ เหลืองหอมกรอบดีแล้วค่ะ เหลืองดีแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ก่อนจะลงพริกทอดรอบต่อไปนะคะ นี่ให้ ใช้กระชอนทีๆค่ะ ตักไอ้เศษ งามขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ลงชุดต่อไปได้เลยค่ะ งาเนี่ยมันจะเหลืองแบบ สีสวยเลยค่ะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ กระจายตัวออกด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะลงไอตัวที่เป็นพริกแดงจินดาแบบสดต่อนะคะ นี่ก็ใช้กระชอนค่ะ ถี่ๆเลย ตักไอเศษงาขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดงาไม่พอเพื่อนๆสามารถเติมงาเข้าไปเองได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักเสร็จน้ำมันเหมือนกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พริกทอดงา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ปาก็ขอฝากเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel พริกทอดงาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ